ฉันฝากเช็คตั้งหลายวันแล้วอะทำไมเงินไม่เข้าสักทีคะเนี่ย
เดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะครับรบกวนขอเลขบัญชีคุณลูกค้าด้วยครับ คุณลูกค้านำฝากเช็ควันศุกร์หลังบ่ายโมงใช่ไหมครับ ปกติเช็คจะ clearing วันอังคารนะครับ
โอ้ยกว่าจะได้คุย ให้รอสายอะไรนั่งหนาวเนี่ย
ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะครับ พอดีตอนนี้มีลูกค้าโทรเข้ามาใช้บริการเต็มทุกคู่สายเลยครับ ขออภัยที่ให้รอนานนะครับ
คนโทรเยอะเพราะแบงค์คุณปัญหาเยอะอะสิ
ขออภัยจริงๆครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการติดต่อเรื่องอะไรครับ
โอ้ย รอสายนานขนาดเนี้ยใครมันจะไปจำได้วะ นี่รอสายคุณค่าโทรศัพท์ผมปาไปกี่บาทแล้วเนี่ย คุณจะจ่ายให้ผมหรือเปล่า แบงค์ควรจะต้องจ่ายให้ผมด้วยนะเนี่ย เพราะปัญหามันอยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่ผม
ถามว่าพวกผมทนได้ยังไงน่ะเหรอ
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
บางทีทนไม่ไหวก็จะออกมาตะโกนระบายอารมณ์กันบ้าง
โอ้ย
โมโหเว้ย เหนื่อยนะเว้ยด่าอะไรนักหนาวะ
เหนื่อยเว้ย
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ทุกคนในอาชีพนี้ก็โดนเหมือนกันหมด เพราะส่วนใหญ่คนที่โทรมา call center เขาก็โทรมาเพราะเจอปัญหาอะไรบางอย่างมา พอได้คุยกับพวกผม เขาก็เอาความหงุดหงิดมาใส่พวกผมเต็มที่ โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าปลายสายอย่างพวกผม เกี่ยวอะไรกับแผนกที่ทำให้เขาหงุดหงิดหรือเปล่า ทุกคนด่าโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่เขาด่าอยู่เป็นใคร
เอาอะไรอีกอะฮะเอาอะไรอีก
เอาอะไรนักหนา
กูตาบอดเว้ย กูไม่เห็นว่ามึงเดือดร้อนหรอกเว้ย กูไม่เกี่ยวกับแผนกที่มึงด่าด้วย กูไม่รู้เรื่อง เลิกด่ากูสักที
เออ เลิกด่ากูที
เฮ้ยไอ้คนไม่ไหวแล้วเว้ยจะด่าให้ไม่ได้ผุดให้เกิดเลยเว้ย
มันเดิน
ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆครับคุณลูกค้า นี่แหละชีวิตประจำวันของผม รับโทรศัพท์ที่คนโทรมาด่าเป็นร้อยเป็นพันอยู่ทุกๆวัน จะโมโหแค่ไหนอย่างมากก็ได้แค่ไปตะโกนระบายออกกันเอง ทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้